นี่สลาลอมเอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหแข็ง แต่ได้ยินเสียงข้างหลัง อึ๊บ ครับ ไม่อยู่เลยเนี่ย ไหลนิดนึง
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I'll be cruising in my lane fast.
คลิปนี้นะครับพี่เอ๋จะพาทุกคนครับมาอยู่กับการทดสอบรถนะครับ Mazda 2 นั่นเองครับที่มาครบทุก line up เลยนะครับที่เราเคยเห็นตอนที่เราได้รีวิวไปแล้วนะครับวันนี้เราจะไปลองขับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันในสนามจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไล่เรียงกันมานะครับเราจะเห็นเลยว่าตัวรถเองเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยคือจัว 1.3C นะครับเราสังเกตได้จากการดีไซน์ ซึ่งเป็นการดีไซน์แบบ New Wave คันที่พี่เอ๋จะได้ขับไปนะครับในการไปครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นสีแดงครับอยู่กับพี่ไป PPTV ครับนี่ด้านหลังและอีกคันหนึ่งของน้องเคนครับน้องเคนจะได้ขับในรุ่น S นะครับนี่ก็จะเป็นการแต่เราเป็นรุ่นซีดาน4ประตูนะฮะ
รุ่นย่อยใหม่ครับ
รุ่นย่อยใหม่แต่วันนี้พี่โค้กไม่มา
รุ่น S โคกติดงานลูกค้า
อ๋อเมื่อวานเราเจอพี่โค้กตอนนี้กลายเป็นนี่พี่ไบค์เอ้ยพี่ไปพี่ไบค์
พี่ไปมา มีหมอน
บิงไบค์ ตอนนี้ดูบิงไบค์เยอะ กลายเป็นพี่ไบค์ นี่ ไปเดี๋ยวเตรียมพร้อมนะครับอ๋อเดี๋ยวเขาต้องถ่ายรูปมันก่อน
อะไร
ถ่ายรูปมันก่อนไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันฮะ นะฮะอยู่กับพี่ไปนะครับเมื่อกี้นี้ให้ดูตอนเราขึ้นมาเดี๋ยวพี่ไปจะขับไปสนามทดสอบนะครับที่เราจะไปลองทดสอบซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราทดสอบอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถก่อนที่เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนนะคอนโซลด้านหน้าที่เปลี่ยนพิมพ์การตกแต่งนะครับวัสดุอันนี้จากสีดำเนี่ยนะครับคราวนี้เขาจะมาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะแบบนี้ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะไม่ใช่สีแดง นะครับเนี่ยแล้วก็มีลูกเล่นตรงนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมากรอบนะครับของตัวช่องแอร์ก็จะมีขอบสีขาวเข้ามา
ครู่เราจะออกเดินทางนะครับ
แล้วก็
เชิญขึ้นบนรถได้เลย
นี่ครับ การตกแต่งตรงนี้นะครับก็จะมาเป็นสีเดียวกันนี่ครับเลือกได้ถึง83ดีไซน์ในรถรุ่นนี้ถ้าญี่ปุ่นนี่เป็นหลักร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูคันสีอื่นต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมพร้อมที่จะเดินทางกันฮะ มาถึงที่สถาบันนะครับยางยนต์แห่งชาตินะครับที่เป็นสนามทดสอบยางด้วยนะครับเมื่อกี้นี้เราผ่านทางเข้ามาแล้วแล้วก็ตอนนี้รถนะครับที่อยู่ด้านหลังก็จะเตรียมที่จะถอยเตรียมแบบเดินหน้าออกนะครับเขาก็จะถอยรถเราก็จะเห็นนะขบวนรถ15คันนะครับมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในครับเขาจัด เรียบเรียงนะครับตัวรถให้เรามารู้จักกันแล้วก็มารู้จักกับที่นี่ด้วยนะครับว่าที่นี่ความเป็นมาเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนี่เขากำลังจะถอยรถแล้วถอยรถออกไปจริงๆชื่อของเขาเป็นอะไรนะ APEC เหรอนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับและนี่ด้านในครับก็จะมีนะครับรถ Mazda 2ครับจอดโชว์ไว้เรียงไว้ครับนี่ สีใหม่นะครับ ก็คือสีที่เราเห็นอยู่ในงานนั่นแหละนะครับ Mazda 2เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับนี่คือ Thailand Automotive นะครับ Institute สถาบันยานยนต์นะครับ ATISI นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับภาพสนามนะครับและยางล้อแห่งชาตินะครับ National Automobile นะครับ and Tire Test Center นี่คือชื่อเต็มนะครับก็จะมี track สนามทดสอบความเร็วสูงนะครับ track ที่2สนามทดสอบเบรกนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นเหมือนแบบทางแบบญี่ปุ่นเลยนะฮะ5อันนี้สนามทดสอบเนินเขา นะครับ 7สนามทดสอบการทรงตัวบนพื้นที่เปียกเนี่ยเรามาดูครับ นี่ฮะ เมื่อกี้อาคารตอนนี้เราน่าจะอยู่ใน L1 L4 L4 B5 นี่ นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูครับว่าเจ้า Mazda 2 ที่มาอยู่ที่สนามทดสอบที่เป็นสนามทดสอบจริงๆและเป็นสนามทดสอบที่ได้มาตรฐานสากลแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปลองขับกันครับว่าเราจะลองขับแล้วเราจะได้เวลาที่เท่าไหร่แม่ สบายอีกแล้วแต่ตอนนี้ครับฝนตกครับพื้นเปียกเราจะวิ่งได้แค่ไหนยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนครับไปชมกับ layout สนามที่เราจะ convoy ไปทั้ง15คันนี้นะครับไปเป็นขบวนแล้วก็ไปดูในสนามนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของสื่อมวลชนเหมือนกันนะครับที่มาเปิดซิงสนามที่นี่ครับโอ้โหต้องรู้สึกว่ามาด้านี่สุดยอดมากๆนะครับที่พาพวกเราได้มาอยู่ในสนามทดสอบที่ตอนนี้นะถ้าเอาจริงๆบรรยากาศเนี้ยแม่งเหมือนญี่ปุ่นเลยนะเอาจริงๆนะถ้าเกิดอากาศมันเย็นกว่านี้นะหนาวๆแบบนี้มีเนินเขานะครับแล้วก็มีแทร็กสนามที่สวยๆเดี๋ยวเราไปดูกัน
ท่านว่ายางล้อทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีการทดสอบ ที่นี่นะครับ ก็คือทดสอบตัว wet grip นะครับ ก็คือประสิทธิภาพในการเบรกที่ถนนเปียกกันนะครับ รวมไปถึงตัวทดสอบ noise ก็คือมลพิษทางเสียงนะครับ ของตัวยางล้อต่างๆนะครับ ทางขวานู้นก็จะเป็นทดสอบ wet grip นี่นะขวานี่ครับ ทางด้านขวานู้นก็จะเป็นทดสอบสำหรับ wet grip ก็จะมีเวลาทดสอบเขาก็จะปล่อยน้ำออกมานะครับแล้วก็ดูประสิทธิภาพในการเบรกของล้อยางต่างๆนะครับ จาก สนามทดสอบ R117 เราก็ขึ้นแรมป์นะครับก็เป็นสะพานที่ จะเข้าไปยังสนามทดสอบใหญ่ของเรานะครับก็จะเป็นการเข้าออก
แคบด้วย <laughs> โอ้ ดูเหมือนจะ
นะครับรักษาความเร็วไว้ที่60นะครับแล้วก็ที่ถูกต้องนะครับจะเป็นเลนซ้ายก่อนนะครับ
โอ้ เหมือนจะใช้พื้นที่เต็มที่เปล่า แคบ
ขวานะครับ
Lane change lane change นี่ก็แคบนะเนี่ย lane change ก็แคบ แต่บรรยากาศ feel นี่ดีมาก
นี่นะครับเราจะมาวิ่งเลนกลางนะครับ แล้วก็ความเร็วจะใช้ประมาณสัก40ครับชะลอความเร็วเพื่อจะ
โอ้ เกาะแน่นๆ พยายามจะไปแล้ว
พอครบรอบนะครับถึงขั้น2รอบนะครับเสร็จแล้วให้เลี้ยวขวานะครับตรงป้ายประจำการนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนตัวคนขับครับ
ปึ๊บ
1ไป
กดแล้วครับไป
20 40 60 80 100
15.21 นะครับก็เอามาคร่าวๆให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ 15.21 ก็ถือว่าโอเค นะครับได้มาประมาณนี้แหมเครื่องยนต์ 1.3 ลิตร เราก็นะได้มาประมาณนี้ก็โอเคแล้วนี่ฮะ PVC เป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันอึ๊บนี่สลาลอมเอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหแคบแคบเหี้ยเอาจริงๆแต่ได้อยู่นะได้อยู่เดือนนี้
เกินเมื่อกี้ความเร็ว50ฮะ
นี่
60
เฮ้ย
ระยะให้ผมนิดนึงนะครับขอบคุณครับ เป็นหนึ่งชะลอความ
แต่เราได้ยินเสียงข้างหลังมันทำงานนะ
ใช่
เสียงล้อข้างหลังคืดๆอ่ะ ไอตัว GVC อ่ะเนี่ยครับนะ เราก็ลองเปลี่ยนตัวนะครับเมื่อกี้นี้พี่ปายเขาจัดเต็มเลย เอาจริงๆเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเข้า 60 อย่างนั้นได้ขนาดไหนนะครับ
ปล่อย1 2 3เลยครับขอบคุณครับ
รัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยนะครับ
พี่ปีนวสองพี่ปีน
แล้วก็ให้อันนี้อยู่ตรงนี้
station 1 นะครับ
พร้อม
สลับผู้ขับขี่แล้วนะครับกำลังเข้า station ครับ
โอเคพร้อม
ปล่อยออกไปแล้วแจ้งนะครับ
พร้อมไปครับ ก็ลองดู ความเร็ว40แกล้งไปต่อ <laughs> โอ้แต่เมื่อกี้นี้ดูแล้วแคบเราก็ต้องลองดูรอบแรกก่อน ไป40ไปเนียนๆอันนี้ไป60ไม่ถึงเสียวเหมือนกัน แต่ได้ยินเสียงข้างหลัง อึ๊บ คนประสบการณ์คนขับกับคนนั่งรู้แล้วล่ะ คนนั่งจะดูคนรู้ว่าเฮ้ยมันเร็วจังเลยอะแต่พอเป็นคนขับมันไม่เร็วครับนี่เราเห็นแล้วนี่คือรอบแรกเดี๋ยวเราจะวนไปทำ0 ถึง 100เมื่อกี้นี้เราได้เวลามาประมาณ15วิก็น่าจะใกล้เคียงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองฟิลหน่อย ว่าเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้เราไม่ต้องมาถามค่าเฉลี่ยน้ำมันนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 13.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ
เดี๋ยวผมกดให้
ครับผมพี่ไปจะกดไว้นะครับเตรียมพร้อมนะครับ1 2 3ไปครับ อุ้ย พร้อมไหมพี่ไปไปนะ60 70 80 90เอ้ย100ยัง100ครับ
ประมาณ 15 วิ
โห เฉลี่ยประมาณ15วิครับประมาณนี้ก็เฉลี่ยทุกคนก็คงเห็นนะครับความเร็วนะประมาณนี้นะครับ เหมือนตอนนี้เราอยู่ญี่ปุ่นยังไงก็ไม่รู้เลย นี่ต้องถามพี่เต้ย นี่ แอบคุยอ่ะจะคุยก็เลยไม่ได้คุยเลยอ่ะนี่คือพี่มิตรอยู่นะฮะ
สวัสดีครับ
เราน่ามาจัดจิมคณะที่นี่กันนะครับ
โอ้โห เป็นไงครับ
โอ้โหโคตรตื่นเต้น
ลาน
โคตรตื่นเต้นมากเลยลานแม่งอลังการงานสร้างมากแม่งใหญ่มากแต่ใครจะพามาวิ่งจิมคณะกันถึงที่นี่บ้างไม่รู้
<chuckles> อ่าฮะ ฮะ โอ้โห
<laughs> พี่มิตรต้องจัดการแล้วนะ
วงนั้นคือ500
โอ้
เมตรอะครับ
โห
แล้วก็
แม่งไม่สุดเกียร์4 สุดเกียร์5นะฮะคือเห็นแล้วตื่นเต้นเห็นแล้วตื่นเต้นนี่นะฮะมาถ่ายรูปครับถ่ายรูป
ใช่ครับ ฮะ
นี่ครับเราก็จะเห็นเลยนะครับบรรยากาศนี่ไม่ใช่ต่างประเทศครับนี่คือเมืองไทยครับ นึกว่า มาด้าพามาญี่ปุ่นซะแล้วนะฮะเปล่าอยู่ประเทศไทยฮะนี่โหอลังการสวยงามจริงๆ อีกหนึ่งคนฮะพี่ฉางครับพี่ฉางเห็นสนามแล้วเป็นไงบ้างพี่
ก็
อลังการไหม
ผมว่าดีกว่าญี่ปุ่นบางจุดบางแห่ง
นะเห็นไหม
แล้วก็สนามแห่งนี้เรา ถ้าเป็นของบริษัทรถยนต์เราไม่มีสิทธิ์ได้เข้าไปเลยเขาห่วงมาก
เออ อ่าฮะ
ซึ่งเนี่ยคือผลงานของรัฐบาล
อ่าฮะ
ลุงรปภนะครับดูครับลุงรปภครับดูครับ
ลุงรปภ <laughs> นี่
ดูครับเขา
อลังการ
ลุงกำลังจะจากเราไปแล้วแต่ดูสิ่งที่ลุงทำไว้ให้นะฮะ
เออ อือหือ
ไม่รู้ไปเกลียดอะไรแกนั่งหนาแต่ดูผมเข้ามาผมตกใจอ่ะ
<laughs>
ผมเห็นสนามทดสอบมาทั่วโลก
เออ เออ
ที่เป็นสนามใหญ่ๆอย่างนี้แต่
ฮะ
นี่คือของเรา
มาพี่มา
ในเมืองไทย
เอออลังการอลังการ
นะครับ ใช่ครับ
นะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะไปลองใช้สนามนี้กัน 3 station
ครับเดี๋ยวลองเป็นครั้งแรกเลย
นะฮะบรรยากาศตอนนี้ต้องบอกว่าเจ๋งสุดๆนะฮะแล้วก็พี่ๆแต่ละคนเนี่ยก็รีวิวรถแต่ละรุ่นแล้วแต่ว่าช่องเนี้ยเล่าเรื่องรถรีวิวแต่ละรุ่นให้ทุกคนได้ดูกันแล้วอย่าลืมไปกดดูนะฮะย้อนหลังเดี๋ยวพี่เอกขึ้นการ์ดให้นะครับว่าเรารีวิวรายละเอียดแล้วก็แต่ละรุ่นให้แต่ว่าที่อยู่ตรงทั้งหมดที่เห็นด้านหลังเนี่ยคือตัว 1.3 C และ 1.3S และ 1.3 SP ความต่างที่เราจะเห็นจากภายนอกได้คือล้อเท่านั้นนะครับเพราะทุกอย่างการดีไซน์ภายนอกมันเป็น New Wave ครับเราดูไม่ออกยกเว้นล้อนะครับก็ตัวท็อปสุดนะครับก็จะมีตัวสปอร์ตของพี่เต้ยนั่นเองที่อยู่และเห็นแตกต่างนะครับเรายังไม่ได้เห็นตัวแคปป๊อปแล้วก็ตัวในตัวของลูกี้นะครับลูกี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับก็เนี่ยอย่างที่เห็นอยู่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศของการรีวิวรถแต่ละรุ่นไปติดตามช่องแต่ละช่องได้เลยนะฮะใครอยากจะดูแต่ว่าพี่เอ๋ทำรีวิวแล้วไปดูช่องพี่เอ๋บ้างนะฮะก่อนที่ไปดูช่องพี่ๆเขานะฮะนี่สวัสดีครับพี่โก้ครับ
สวัสดีครับพี่เอครับ
เป็นไงบ้างพี่มาทดสอบวันนี้บรรยากาศดูดิ
พี่เอนี่เมืองไทยนะ
เออ
เมืองไทยนะฮะ
นี่นึกว่าญี่ปุ่น
นึกว่าญี่ปุ่นนึกว่ายุโรปคือบรรยากาศส่วนหนึ่งแล้วดูแอสฟัลต์ดู
นะ เออ
track
อ่าฮะ
นะดูสถานีทดสอบต่างๆอันนี้อินเตอร์เลย
อินเตอร์ใช่ไหมพี่
นี่กลิ่นยางมะตอยยัง
คือจากประสบการณ์พี่โก้เป็นยังไงแบบสนามแบบทดสอบบ้านเราแบบนี้เนี่ย
คุ้งๆอยู่เลย สุดยอดสุดยอดพื้นที่1,000 ไร่
อ่าฮะ
นะครับอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราคือจากกรุงเทพมาเนี่ยไม่ถึง200 กิโลเมตรนะแล้วการเลือกสนามพวกนี้จริงๆมันมีหลายอย่าง
ใช่ อืม
จุดที่ตั้งนะแน่นอนต้องมีสถานที่เพียงพอการเดินทางมาสะดวกแต่มันต้องรับหูรับตาคนพอสมควร
อ่าฮะ อ๋อ
บางอย่างมันเป็น confidential
อ่าฮะ
ค่ายรถนำ product มาทดสอบ บางคนเช่าสนามเขาอะไรแบบนี้มันก็จะมีหลากหลาย
อ่าอ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับน่าสนใจดีแล้วก็ประเด็นคือมันพื้นที่มันต้องแข็งแรง
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันห่างจากถนนใหญ่มาพอสมควรเหมือนกันอะไรพี่เอ๋สนามแข่งมันก็ยุบแตกได้
นี่ อืมอ่าโอเค
ถูกไหมมันแคร็กได้ฉะนั้นก็ต้องมาพื้นที่ที่แบบหินแข็งๆ
อ่าฮะ อืม
ไกลๆจากถนนใหญ่
อ่าฮะ
นะถ้าเราไปเจอพวกสนามแข่งตั้งอยู่ริมถนนใหญ่ๆ10 ล้อวิ่งปังปังสนามทรุดหมด
อืมอืมอืม
นะฉะนั้น เป็นการ ระยะยาว
อ่า
เป็นการลงทุนระยะยาวของรัฐบาลไทยของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะครับที่จะทำให้ โครงสร้างของอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยแข็งแกร่งด้วยศูนย์ทดสอบแห่งนี้ครับพี่เอ๋
โอ้ยสุดยอดนี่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 
แล้ววันนี้เรามาประเดิมกับ Mazda 2 ที่เขาก็เพิ่งเปิดตัวเหมือนกัน
นี่
ขับดีอยู่แล้วอ่ะรถอ่ะนะฮะอีโคคาร์คันแค่นี้เครื่อง1,300ขับสบายๆ
เออนะ ทุกท่านครับพี่เคนนะฮะวันนี้ฉายเดี่ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
โอ้ไกลนะพามาไกลนะแล้วพาเราจะมาหมกป่าที่ไหนเปล่าวะพี่
เออ
พี่ดูดิป่าหมดเลยรอบๆอะ
<laughs> พี่โก้ก็บอกว่าเราต้องพาอะไรนะไกลหูไกลตาคน
ป่า ไกลหูไกลตาคนนิดนึงเดี๋ยวรบกวน
นะ เออ
ช้างออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs>
ป่าทั้งนั้นเลย เขามีป้ายขับมามีป้ายนะระวังช้างป่า
นะ จริงเหรอ
เออตอนเราขับมาเนี่ยมีป้ายขึ้นเลยระวังช้างป่าสัตว์ป่า
เออ โอ้
มัน
แล้วเป็นไงวันนี้ได้มาเห็นสนามเอาบรรยากาศสนามก่อน
โหผมว่าแม่งเหมือนนี่เลยนะเหมือนเวลาเราไปเมืองนอกนะพี่เอ๋
ใช่ใช่
และยิ่งวันนี้บรรยากาศอึมครึมฝนตกเงี้ยเหมือนตอนไปสนามแบบทดสอบที่ญี่ปุ่นพวกฟูจิพวกโมเตงิอะไรพวกเนี้ยหรือแบบ
เออ ใช่ ใช่ ใช่เออ
ตอนไปทางฝั่งยุโรปเยอรมันอะไรเงี้ยก็สนามทดสอบก็จะ feel ประมาณนี้แหละแล้วก็อากาศก็จะเย็นกว่านี้นะแต่ว่า
อ่าฮะ อืม
ด้วย ambient แสงอะไรวันนี้มันดีมาก
ได้เลย
ไม่เกี่ยวกับรถเลย
ไม่เกี่ยวกับรถ <laughs> คือถ้าวันนี้นะอากาศแม่งเย็นอีกนะ
โอ้
แม่งใช่เลยอ่ะแม่งคงหนาวอันเนี้ย
ใช่ พี่สตาฟบอกว่าโอ้วันมา2อาทิตย์ที่แล้วมันมา survey 2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ
เออ
แดดแบบนรกเลย
เขาบอกร้อนมากเออ
วันนี้เราโชคดีมาก ที่ได้เจอบรรยากาศแบบดีมากๆนะครับวันนี้แล้วก็รถขับ
อ่าฮะ นี่
ในสนามวันนี้ถือว่าได้ทดสอบขีดสุดของเขาที่ต้องบอกว่ามัน
อ่า
best ของ performance eco car นะพี่
อืม เออ
ได้ลองทุกอย่างเลยที่แบบปกติมันไม่ได้ลองก็ถือว่าได้ลองให้คุณผู้ชมได้ดูว่าในการใช้งานขีดสุดไม่ว่าจะเป็น
ได้ลองทุกอย่าง
slalom lane change ที่รุนแรงนะครับการเบรกในพื้นผิวต่างๆเนี่ย
อืม อ่าฮะ
โอ้เราได้เห็นเขาเลยว่า เรามั่นใจได้ในเรื่องของ GVC Plus ที่แบบไม่ว่าจะแบบโยนแรงแค่ไหนเขาเก็บตัวเขาเบรก
ใน station เมื่อกี้นี้นะที่เราไปกัน
ใช่ พี่เอก slalom แรงๆเงี้ยเราเห็นเลยนะหรือแบบ lane change แรงๆเราเห็นเลยว่าล้อมุมล้อที่แบบเขาเบรกให้เพื่อให้รถมันนิ่งที่สุดอะ
อ่า มีเสียง เออ
โดยที่เราแบบถ้าปกติโดยสัญชาตญาณอะถ้าเข้าที่เคนเข้านะถ้าเข้าแรงขนาดนั้นต้องเบรกยั้งช่วย
อ่า ต้องเบรก
แต่ว่าเมื่อกี้เราแค่เหมือนแบบ ถอนคันเร่งหน่อยเดียวแล้วก็
อ่าฮะ
ไปผ่านไปได้เลยโดยที่รถมัน
อืม
นิ่งมากๆนี่คือความเจ๋งของ
นิ่งมาก
GVC Plus ที่มันไม่มีใครทำได้นะครับแล้วก็
อ่าฮะ ดูคนนี้
นี่ วิ่งแล้ว
กลับมาแล้วครับ ลืมไมค์ครับ
<laughs> เนี่ยครับอย่างสถานีเบรกเนี่ยที่เขาให้ลองเบรกบนพื้นผิวที่มันลื่นใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เราเห็นเลยนะว่า ABS เขาไม่ได้แค่แบบทำงาน ABS จังหวะเดียวแต่เขาปรับตัวตามสภาพพื้นผิวได้ว่าการยึดเกาะมันเป็นแบบไหน
อ่า พื้น อืม
ต้องเบรกแบบไหนที่จะให้รถมันมีเสถียรภาพที่นิ่งที่สุด เนาะเพราะถ้าเขายอมให้เราเบรกจุ่มแบบที่เราเบรกบนพื้นผิวแห้งเนี่ยครับในพื้นผิวที่เป็นพื้นผิวลื่นอะ
ครับ พื้นอ่า
สะบัดอะ ใช่ป่ะพี่เอ๋แต่ว่าเมื่อกี้คือแบบ
ใช่ แต่เราจะเห็นการทำงานของ ABS
ใช่แล้วก็แป้นคันแป้นแล้วก็ตัวแป้นเบรกเขาจะยั้งไว้เลยว่าแค่นี้กำลังแค่นี้เหมาะสมแล้วแล้วรถมันจะไปแบบเบรกนิ่งๆโดยที่คุณไม่ต้องกังวลเลย
อ่าฮะ อืม อืม อ่า
อันนี้คือเรื่องของความมั่นใจที่ต้องยอมรับว่าในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ย
อืม
Mazda ก็เจ๋งไม่แพ้ใครเหมือนกันครับ
ใช่ใช่ ยังไม่หมดนะวันนี้เรายังเหลืออีก
ได้ลองถือว่าสุดยอดนะ
station หนึ่ง
เราเหลือ Time Attack Fuji Speedway
เออ ใช่ไปดูเขาทำสนามจำลองมาให้เราวิ่งนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
แบบ Fuji Speedway นี่สวยนะพี่
นี่
ผมชอบตรงที่ไฟหน้าแบบนี้มันมีทุกรุ่นย่อย
ใ
คือเราจะเห็นยาริสใช่ไหมพี่ ไม่ว่าจะยาริสแฮชแบ็กยาริสเอทีที่เขาบอกว่าเฮ้ยเขาให้ล้อเหมือนกัน
อ่า
มันจะได้ดูไม่แตกต่างกันทุกรุ่นย่อย
เออ
ผมว่า Mazda เองเนี่ยต่อให้ซื้อเป็นรุ่น
นี่
C มันก็ไม่
เนี่ย
มันไม่ขี้เหร่อะล้อมันเป็นกระทะครอบก็จริงแต่แบบมันมองไวๆอะพี่ มันเป็นล้อกระทะครอบที่ไม่ขี้เหร่เลยอะ
เหมือนล้อแม็ก เหมือนล้อแม็กและแอบนะ
แล้วก็เนี่ยไฟหน้าเหมือนกันหมดเลย
เคนรู้ไหมมันมีล้อแม็กลายนี้จริงๆนะ
แต่ว่าอันนี้ครอบมาลดต้นทุนหน่อย
แต่บ้านเรา ยังไงก็จะใช้เป็นแบบนี้เพราะว่ามันจะได้ทำสีง่าย
600,000 ราคาย่อมเยาด้วย ราคาเพราะมันเป็นตัวเริ่มต้นคนเข้าถึงง่ายแบบ
ครับ
First Jobber ลดราคาแบบไม่ถึง 600,000อะไรเงี้ยมันเข้าถึงง่ายแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ
อ่า
กล้องถอยหลังก็มีตัวเริ่มมีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วย
เดี๋ยวไปดูรีวิวในช่องน้องครับเกียร์อัพนะฮะ
ใช่ป่ะ ไอตัว iActive Sense อีกใช่ไหม
<laughs> น้องจะรีวิวในคลิปนี้แล้ว
เจ๋งนะ ไอจะบอกว่าในคนจะมองว่า Mazda 2 รถมันแพงกว่า อีโคคาร์คันอื่นๆแต่จะบอกว่าลองดู option ลองดู
ไปลองดู
material ที่เขาให้มาก่อน
และทิ้งท้ายอีกนิดนึงในตัว 1.3C เนี่ยก็คือเอาไปแต่งนะไปเป็นไอตัว
ใช่ ตัวแคปป๊อปกับตัวรุกี้
แอปป๊อปลูกี้ด้วยนะครับโอเค
ราคาย่อมเยา
ไปติดตามกันเดี๋ยวเรายังไม่จบฮะแล้วดูพี่ๆเขา
ลุยต่อโอ้โหแสงยังสวยเลย
การเบรกหนักหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา นะครับดูง่ายๆครับก็คือ pylon ที่เราตั้งไว้ให้ pylon สีน้ำเงินนะครับ จะเป็น apex ของทุกโค้งเลยนะครับ จะเป็น pylon สีน้ำเงิน ขวานะครับ ขวายาวแล้วก็ซ้ายยูเทิร์นตรงนี้หนึ่งครั้ง พ้นซ้ายยูเทิร์นปั๊บจะมีระยะ shoot นิดนึงครับ เพื่อจะเข้าโค้งยูเทิร์นก่อนเข้าทางตรงครับ เป็นโค้งขวานะครับ
ที่เห็นนะครับนี่เราลงจากรถมาแล้วก็เดี๋ยว1กับ2จะต้องไปเป็นรถที่ใช้ในการแข่งขันนะครับต้องแข่งขันไหมจริงๆวิ่งเล่นๆนี่แหละนะครับจำลองสนาม ฟูจิสปีดเวย์ไม่ใช่ นะฮะแต่ว่าต้องบอกว่า นะสวยแล้วก็ลานที่เห็นบอกเนี่ยถ้าในฐานะคนที่แบบชอบวิ่งลานเนี่ยเลยเจอลานแบบนี้นี่สุดลูกหูลูกตามากๆครับ work มากๆอลังการมากๆเดี๋ยวเราจะไปลองขับให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับว่ามันจะมันแล้วมันสนุกขนาดไหนไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะพื้นแห้งครับโอเค โอเคพร้อม1 2 3ไปครับเอ้ยอะไรวะ1 2 3ไป เร่งไปให้สุดครับถึงไพลอนเดี๋ยวเราจะเหยียบเบรกดูนะครับพื้นแห้ง1 2 3พร้อม โอเค นี่ก็คือการทดสอบนะครับในพื้นแห้งเดี๋ยวเราไปทดสอบพื้นเปียกกันต่ออีกทีหนึ่ง นะครับแต่ว่าพื้นเปียกเราจะใช้ความเร็วอยู่แค่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นั่งเก่งกันไป
คันหมายเลข1นะครับ เดี๋ยวเชิญไปจอดข้าง BT ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอ
โอเค ต่อไปจะเป็นพื้นเปลี่ยนนะครับ ความเร็วเราจะชะลอกอไว้อยู่ที่ 40 กิโลเมตร ตอนนี้ใกล้ โอเค 40 ครับ 40 นะฮะ เราดูนะครับ พอหลังจากตรงนี้นะครับ ผ่านไพลอนปุ๊บ เบรกเต็มที่ครับ ไม่อยู่เลยเนี่ย ไหลนิดนึงนะครับ
พี่โก้นะครับไปจอดข้าง
นี่
BT ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสลับกับขบวนนะครับ
โอเค แล้วก็เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าพอมันอยู่ในสภาพพื้นผิวที่แตกต่างกันนะฮะ แต่ตัวรถไอตัว ABS ก็พยายามจะจับนะครับ ให้หยุดอยู่นะครับ แต่ถลายนิดนึง เดี๋ยวเราจะ ไปลองฟังเสียงกันต่อนะฮะวน
พี่อาร์ต พี่อาร์ตนะพี่อาร์ตวนอีกรอบหนึ่ง
วน
รอบสอง
นะครับ
สองแล้วพี่อาร์ตเนี่ย
โอเค อันนี้ก็ 80 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ความเร็วไปที่ 80 อันนี้จะเป็นพื้น
ก็
คอนกรีตนะครับ
ครบสองรอบเลย
โอ้โห กว่ามันจะถึง 80 ให้เรารู้ 80 แล้ว โอเค
โอเค พี่เคนไปเลย
มาครับ คราวนี้สุดท้ายครับ พื้นผิวก็จะเป็น ถนนแบบยางดำครับ
พี่เคนพร้อมแล้วออกตัวได้เลยนะ รอสักครู่นะพี่
อันนี้ก็ ออก 40 กิโลเมตร โอเค
พี่เคนพร้อมแล้วออกได้เลยนะครับ
เรียบร้อย
โอเคพอครับ ก็เริ่มได้เลยครับ
เพพอแล้ว
ต่อรอบสอง ซ้ายหมดปั๊บจอดหน้าป้ายสตาร์ทเลย ตั้งลำตรงแล้วพร้อมเมื่อไหร่ออกได้เลยครับ
เย้โอเค
เดี๋ยวต้องเบรกใกล้ตัวอีกนิดนึง ได้กลวยสีน้ำเงินข้างหน้านะครับโอเคข้ามไปฝั่งนู้นได้เลยครับ
โอเค ไปต่ออีกฝั่งหนึ่ง ได้ครับ ต้องใกล้กลวยอ๋อ ถูกไหม
พี่เอ๋ตรงกลับมาที่กลุ่มได้เลยครับ ฝั่งนี้ครับฝั่งซ้อมตรงไปจับเวลาได้เลยครับตรงไปได้เลย กี่นาทีครับพี่
เรียบร้อยนะครับจบภารกิจนะครับที่เราได้มาทดสอบสนามทดสอบที่เป็นเหมือนแบบจิมคาน่านะครับก็ด้านหลังนะครับก็ขับขี่สนุกมากมันมากและโชคดีที่เราได้ขับตัว Mazda 2 Hatch อย่างที่เห็นนะครับความเร็วไม่ใช่สิต้องบอกว่าเวลาที่ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ33 กว่านะครับก็ในสภาพแบบนี้นะครับเฉลี่ยก็อยู่เวลาประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นตอนท้ายครับว่าจะเป็นยังไงจะได้ไหมแต่วันนี้ต้องบอกว่าการที่เราได้มาทดสอบเจ้าตัว Mazda 2 แบบนี้และได้มาสัมผัสกับสนามที่ได้มาตรฐานชนิดที่แบบในระดับแบบนานาชาติแบบนี้ก็ต้องถือว่าสุดยอดมากๆนะครับก็ขอบคุณทาง Mazda ด้วยนะครับก็จะจบคลิปตรงนี้เลยก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับพาทุกคนมาเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวจากตรงนี้เดินทางกลับกรุงเทพนะครับก็ยังอีกใช้เวลาอีกประมาณแบบเกือบ2ชั่วโมง150กิโลนะครับเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าเพจจะพาไป vlog แบบไหนไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำแบบนี้ที่ไหนอีกก็ติดตามกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรีวิวของเจ้าตัว Mazda 2 ที่เราได้ทำไปแล้วนะครับไปดูกันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงชอบรุ่นไหนชอบแบบไหนเลือกเอานะครับราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่599ราคาไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่แล้วก็รูปร่างหน้าตานะจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เราได้ลองเลือกซื้อเลือกหากันถึง83ดีไซน์กันเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะไปละเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ